แล้วก็คุณ trump นะครับ อยากจะพูดถึง Sell America Trade นิดนึงนะครับ indicator ที่ใช้ในการดูเนี่ยก็คือดูตัว ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ถ้ามันเริ่มกลับมาอ่อนแรงๆเหมือนปีที่แล้วเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยอาจจะเกิดการที่หุ้นโดนเทแรงๆ โดยไม่ต้องมีคำถาม ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมาก อาจจะเกิดขึ้นได้ในปีนี้นะครับ อันนี้คือข้อหนึ่งนะครับ ก็ก็ระมัดระวังนะครับ ผมว่ามีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าที่ Sell America Trade มาครั้งแรกตอนนั้นเนี่ยก็ประมาณเดือนสี่เนี่ยแหละ ก็คือสิ่งที่คุณคุณ trump ทำทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้น reciprocal tariff นะครับ มันก็ put ความเสี่ยงเรื่องของเงินเฟ้อสูงอะไรต่างๆเนี่ย ผมว่าปีนี้ trigger point มีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อกรรมการเฟดนะครับ เดี๋ยวคุณพาเวลก็จะหมดแล้ว แต่ว่าล่าสุดเหมือนกระแสก็เบาๆลงนะที่จะจับคุณเควินแฮสเซตขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่คุณเควินแฮสเซตเนี่ย อันนี้ก็อาจจะ drop ลงไปนิดนึงเรื่องธีม debasement นะครับ แล้วก็ sell dollar แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ย อย่างล่าสุดที่โจมตีคุณพาเวลว่าจะฟ้อง อันนี้ผมว่ามันก็ add up เข้าไปใน narrative story Sell America Trade นะครับ ก็ถือว่าอยากให้ระมัดระวังธีมนี้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นทำยังไงก็คือไป emerging market เลยนะครับ หุ้นไทยเนี่ยผมว่ามันจะวิ่งจากการที่หลบเข้ามาหลบนะครับ เพราะหุ้นไทยลงมาตั้ง สาม ปีแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดจะ sell อเมริกาเนี่ย มันก็ไปหาที่หลบเป็น safe haven นะครับ ซึ่งหุ้นไทยเราเคยเป็นอย่างนั้นเนี่ยตอนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผลตอบแทนเป็นบวกหรือเปล่า บวกเยอะบวกน้อยไม่รู้ แต่ว่าเทียบกับคนอื่น ถ้าคนอื่นลง ยู เอส ลงเนี่ย เอ่อ แค่ไม่ลบก็ถือว่าดีใจแล้วครับ ก็เดี๋ยวดูกันว่าเดี๋ยวปีนี้หุ้นไทยมันจะเป็นหลุมหลบภัยไหม ถ้าเกิดธีม Sell America Trade มันมาจริงๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีความเสี่ยง ก็ผมคิดว่า Sell America Trade อีกอันนึงก็ไป buy พวกทองนะครับ ทองเนี่ยน่าซื้อนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณ trump ประเด็น Sell America Trade ที่โดน trigger ครั้งนี้ก็คือที่เขาลามปามไปกรีนแลนด์แล้วก็จะขึ้นภาษียุโรปเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งมูลค่านำเข้าของยุโรปเนี่ยมัน สามแสนล้านเลยนะครับ ที่เป็นของสหรัฐ ถ้าเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มเงินเฟ้อไปอีกค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะเขา trump เนี่ยจะขู่ขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบเนี่ยก็จะลบกับทั้งคู่นะครับ คือ trump เอ่อทางสหรัฐเองก็ลบด้วยนะครับ เงินเฟ้อสูงขึ้นก็กดดัน จี ดี พี ยุโรปอย่างที่เรียนไปแล้วเนี่ยถ้าแค่ แปด ประเทศเนี่ยเราประเมินคร่าวๆขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ตามวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์จริงเนี่ยก็จะกระทบ จี ดี พี ประมาณสัก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งภูมิภาคนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นทุกประเทศเนี่ยก็จะกระทบประมาณสัก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าการซื้อขายเนี่ย สามแสนล้านเหรียญเลย เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนำเข้าทั้งหมด ทีนี้ยุโรปจริงๆเองพี่ใหญ่อย่างเยอรมันก็ออกมาตอบโต้แล้วนะครับ เขาบอกว่ายุโรปคอมมิชชั่นเนี่ย กลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยมีมาตรการที่จะเอาใช้มาตอบโต้ได้นะครับที่เขาเขียนไว้แล้ว ซึ่งไอ้ตัวมาตรการนี้เขาก็จะหยิบมาใช้ถ้าคุณ trump ทำจริงก็คือพร้อมที่จะตอบโต้นะครับซึ่งก็จะเป็นการขึ้นภาษีใส่สินค้าสหรัฐอีกแสนล้านเหรียญด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อตอบโต้ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันตรงนี้ก็จะยิ่งสาดกันไปสาดกันมาเนี่ยมันเป็นผลกระทบเชิงลบกับทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้น Impact เนี่ยมันก็อาจจะมากกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่เรียนไปคร่าวๆว่าถ้า trump ขึ้นฝ่ายเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็อาจจะเป็น trigger point Sell America Trade ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ยังเป็นปีที่ต้องระมัดระวังแล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านในช่องแชทด้วยนะครับวันนี้พูดเพลินนิดนึงลืมทักทายแชทนะครับก็สวัสดีคุณชุติเทพนะครับแล้วก็คุณณัฐพัฒน์ด้วยนะครับ ก็ถือว่า ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับที่อัปเดตวันนี้ในรายการ Tisco Talk Global นะครับก็ท่านใดที่ติดตามก็ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสนใจลงทุนต่างประเทศก็เปิดบัญชีผ่าน Investify Plus ได้เลยนะครับในการที่จะลงทุน Global Trade วันนี้เดี๋ยวยังไงก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอังคารเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาผ่านทาง Facebook YouTube TISCO Securities วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ